สวัสดีครับ วันนี้เราจะนำเสนอ เทศบาลสัญจรครับ อยู่อำเภอเคลื่อนที่ครับ ท่านสอทอมีอาชีพเสริม คือตัดผมใช่ไหมครับ เออเดี๋ยวนี้เพื่อเป็นสอทอแล้วเพิ่นก็บ่เคยเลือกอาชีพนะแม่เนาะเออโอ้เอาเอาเอาตัดได้ทั้งมีผู้ชายบ่ครับสอทออืมครับครับครับ ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี เออครับครับปีนี้จะมีบุญบั้งไฟบ่เนาะปีนี้เนาะเออ จะได้ยอดใส่บั้งไฟเนาะเฮาเนาะเออพี่น้องเขาจะได้ม่วนบุญบั้งไฟนะครับ เรามีสองโต๊ะนะครับ เรามีสองโต๊ะครับ อันนี้ผู้หญิงผู้ชายครับอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เทศบาลตำบลสวาทสัญจรนะครับ ที่วัดบ้านดอนฮี วัดสมมนสถานนะครับอ่าโอ้คือของแค่น้อยแต่อันนี้กรรไกรใช่ไหมครับ อันนี้กรรไกรก็กรรไกรนะครับเพิ่นตัดในชุดเครื่องแบบสอท่อเพิ่นนี่เพิ่นมาร่วมงานครับ เออเรามีเรามีคนสวยที่อยากเข้ากล้องด้วยนะครับ ผมไม่เป็นไรรับเข้าได้เข้ากล้องได้ครับ ในเพจปลัดพากินพาเที่ยวนะครับ เออ เออเพิ่นยืนยืน action เพิ่นยืน action ครับ ในชุดในชุดอะไรนี่เขาเรียกชุดอะไรชุดสาวกะเหรี่ยงสาวเหนือ โอ้เออครับครับอ่ารอคิวก่อนนะครับ รอคิวก่อน ผู้ใหญ่ก็ได้ ผู้หญิงเด็กก็ได้นะครับตัดผมฟรี <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามในเพจปลัดพากินพาเที่ยวด้วยนะครับ สวัสดีครับ